นี่เราใส่เนื้อลูกนกกระจอกเทศลงไปแล้วนะครับ ตามจริงนี่คือถ้าใส่แล้วมันจะมีกลิ่นมันไหม้นี่ยังไม่ควรใส่น้ำนะครับเราลดไฟเอาเพราะถ้าใส่น้ำเนื้อมันยังไม่สุกมันจะมีกลิ่นคาวครับ ควรผัดให้เนื้อมันสุกสักนิดนึง แล้วค่อยเติมน้ำลงไป
นี่แหละครับน้
น้ำครับน้ำไม่มีน้ำครับ น้ำอยู่โอ่งพี่โอ่งนี่โอ่ง
ำจากเชฟหมาของเรานะครับ
เราก็ยกกระทะขึ้นได้ครับ น้ำครับ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะครับ
น้ำครับน้ำน้ำมาแล้วครับ ลงไปครับไฟลุกบึ้มครับโอ้โห
น้ำ
โอ้ยังไม่ลุกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับก็ไม่ไปแล้ว
แสดงว่ามันไม่ง่วงครับมันยังไม่ตื่นนะครับมันยังไม่ลุก
ใส่แค่พอเป็นกระใสอะใส่เยอะไม่ดี
ครับผมพอเป็นตะไคร้นะครับ
เอาใส่อีกก็ได้ครับ
โอเคครับ
เอาหมดหม้อเลยไหม
พอแล้วครับ
จังหวะสองช่วงรอให้มันเดือดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ
ใส่ซอสนะครับ
ตะขอใส่ลงไปครับ
กระถอกลงไปครับกระถอก
เฮ้ย
อ้าวกัด
แล้วต้องจามจาม เนี่ยเขาเรียกเอ่อ ซอสหอยนะซอสหอย
ครับผมเขา
ซอสหอย มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ
ครับคืออะไรครับ
อย่าไปใช้ช้อนวัดโอ้ยมันนี่มือ
ครับ ช้อนวัดคงไปเอาไม่ทันแล้วล่ะครับ ก็คงปิดครัวแล้วครับวัดตอนนี้พระคงนอนหมดแล้ว
น้ำตาลเราใส่ให้มันตัดนิดนึง
ครับผม
ใส่แขนนิดนึง
ครับแถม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 
แล้วก็มันเข้ากัน
โคเลครับโคเลครับตรงนี้
เฮ้ย
โคเลครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
การทำกับข้าวนี่เราไม่ต้องชิม
ครับ
มันอร่อยเอง
ไม่จริงหรอกครับ
นี่นะครับเริ่มเข้ากันแล้วครับ รอให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันดีนะ ก็
ครกนะครับ
ลองชิมดูนิดหนึ่งนะ อืม อืม
ขาดอะไรครับ
อืม
ขาดอะไรครับ
ร้อนครับ
อ้าว
ไม่ขาดเลยครับกินได้เลยครับ ที่ของที่ ใส่ไปเลยครับ
อืมครับพลิกมาอีกสวนแล้วครับ
นี่ครับใบยี่หร่านะใส่ให้มันร้อนแรงนะ
ยี่หร่า
ใส่โรยๆหน้าไป จากนั้นนะครับแล้วก็ปิดไฟเลย ไม่ต้องรอให้ผักยุบนะครับเพราะคนไปเดี๋ยวมันก็ยุบเอง ความร้อนในกระทะนี่ประมาณเอ่อ เอ่อสองหมื่นสี่พันห้าพัน ตกใจไหม อืม มันจะออกคลุกคลิกนิดหน่อย เห็นไหม มะเขือนี้ก็คือระเบิดไปเลยนะ อืม
อุ้ย
อุ้ย เรียบร้อยครับพร้อมเททิ้ง
จัดใส่จานจัดใส่จานอ่ะ เรียบร้อยนะครับสำหรับผัดนกนะครับ ปั๊บ ใส่กันตักใส่จานนะครับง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 ับ ตอนนี้ได้กับแกล้มแล้วนะครับ ยังขาดนะครับสิ่งสำคัญนะครับ คือการล่องคอนะครับ
อะไรครับ
เรา
เอาให้หมดครับเอาให้หมดของเราหายากเลย
นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับแนะนำด้วยแนะนำด้วย
ตอนนี้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
ไม่ใช่ครับแนะนำถือจานออกมาด้วยแนะนำ
อ๋อได้ได้ครับแป๊บนึงครับ เอาให้หมดครับเอาให้หมดไอ้พวกนี้ครับ อ่า นี่นะครับผัด
มุมกว้างมุมกว้าง
อ่านี่นะครับผัดเอ่อนก นกอะไรวะนกโลมิต
ครับ
อ่าเราไปได้มาในตู้เย็นด้วยในข้างนอกด้วยนะ นี่ เราจะมีมะเขือระเบิดครับก็คือไม่ต้องสุกกัดปุ๊บตุ้มเลยแตกครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปชิมกัน ไป ไปถึงหูเลยอะไรบ้าง
นี่เดินไปก่อนเดินไปเลย